สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับผมกลับมาพร้อมกับสาระดีๆนะครับ ที่จะนำมาบอกเพื่อนๆในวันนี้อีกนะครับ ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้มีการ ทำเกี่ยวกับ ให้ Google เนี่ยครับ พิมพ์ตามเสียงพูดนะครับ ที่เรามีการพูดออกไปเนี่ยแล้วให้ Google เนี่ยครับทำการพิมพ์ออกมานะครับ ตามคำพูดของเรานะครับ ซึ่งวิธีการนั้นเนี่ยก็ช่วยให้การทำงานเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาต่อยอดละกันว่าผมมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำให้การพิมพ์เนี่ยมีความต่อเนื่องและมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการใช้ Google เนี่ยแหละครับ ก็เป็นประสบการณ์ในการทำงานมากกว่านะครับ เพราะว่าผมได้เอาวิธีการนี้นะครับมาใช้แล้วมาช่วยให้การทำงานเนี่ยมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยมันสามารถเดินได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยบางคนมองข้ามถึงจุดนี้ไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเหล่านี้นะครับ ที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ เอามาประยุกต์ใช้ในการทำงานของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าผมใช้อะไร อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปที่ Google นะครับ ก็คือ Google ตัวนี้นะครับ ที่เราเข้ามาในเว็บเบราว์เซอร์ Chrome หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ โดยคีย์หลักของผมที่จะใช้ในวันนี้ก็คือเจ้าตัว Google นี่เองนะครับ เจ้าตัว Google เนี่ยครับ สังเกตนะครับว่าเวลาที่เราเข้ามาเนี่ย อันนี้ผมขอย้อนไปที่ครั้งแรกก่อนนะครับ ที่ผมมาใช้ในการพิมพ์นะครับ โดยการใช้เสียงคำพูด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสื่อสารหรือการพูดบันทึกเสียงเข้าไปนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องมีนะครับ หลักๆก็คือจะต้องมีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็หูฟังนะครับ ซึ่งหูฟังเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่ไมโครโฟนเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวไมโครโฟนเนี่ยครับจะทำหน้าที่ในการรับเสียงของเรานะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าเสียงที่เรากำลังพูดคืออะไรนะครับ แล้วถึงจะทำการแปลเสียงของเราเนี่ยเป็นข้อความบน Google ได้นะครับ จากตัวอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่มีทั้งไมโครโฟนนะครับ แล้วก็หูฟัง mix อยู่ด้วยกันนะครับ ก็คืออยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับ สามารถไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ว่าผมใช้อะไรนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นยี่ห้อของ Signal นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีไมโครโฟนนะครับ แล้วก็หูฟังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆ สามารถใช้งานได้นะครับ กลับมาที่หน้าหลักของ Google นะครับ เวลาที่เราจะค้นหาอะไรนะครับ เดิมทีเนี่ยเราก็จะใช้ในการ search หาตรงนี้นะครับ โดยการพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับว่าทางด้านขวามือนะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปไมโครโฟนอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้นะครับ จะเห็นว่าเขาจะบอกว่าค้นหาด้วยเสียงนะครับ เมื่อเรากดที่สัญลักษณ์รูปไมค์นะครับ เจ้าตัว Google นะครับเขาก็จะรอฟังเสียงครับ รอให้เราพูดข้อความนั้นเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมลองทำตัวอย่างให้ดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ หลังจากที่ผมพูดข้อความเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้าตัว Google นะครับเขาก็จะทำการเปลี่ยนเสียงของเรานะครับ เป็นข้อความนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการแรกที่ผมได้มีการแชร์ให้เพื่อนๆไปในครั้งก่อนนะครับ แต่สังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราพูดจบประโยคนะครับ เจ้าตัว Google เนี่ยครับเขาก็จะตัดข้อความนั้นเลย แล้วก็ search หาให้เราโดยทันที ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยถ้าถามว่าใช้ในการพิมพ์ตามเสียงที่เราพูดได้ไหมก็ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งนะครับเราต้องการข้อความที่ยาวกว่านี้นะครับ เราต้องการข้อความที่ยาวกว่านี้ แต่พอเราพูดปุ๊บแล้วเราหยุดเว้นจังหวะนะครับ เจ้าตัว Google ก็จะ search หาทันทีนะครับทำให้ข้อความที่เราต้องการจะพูดต่อเนี่ยไม่สามารถพิมพ์ออกมาได้นะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับจะเป็นวิธีการที่เหมาะกับการที่จะค้นหาข้อมูลนะครับ หรือต้องการ search ด้วยการใช้เสียงเท่านั้นนะครับ วิธีการที่ผมจะบอกเพื่อนๆในการพิมพ์ข้อความยาวๆนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันของ Google นะครับ นั่นก็คือ Google Translate นะครับ วิธีการเข้าไปที่ Google Translate นะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ โดยการที่เข้าไปที่หน้าของ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Google Translate ตัวนี้นะครับ จากนั้นกด Enter นะครับ เมื่อเข้าไปนะครับ เราก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่า Google แปลภาษานะครับ ครับ เมื่อคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเจ้าตัวแปลภาษานะครับ หรือเจ้าตัว Google เนี่ยก็จะแสดงข้อความตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถพิมพ์ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคำว่า สวัสดีนะครับ เราจะแปลเป็นภาษาอังกฤษก็เขาก็จะพิมพ์แปลภาษาขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถใช้งานเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมจะมาประยุกต์ใช้งานในวันนี้นะครับ ก็คือผมก็จะใช้ต่อยอดนะครับ จากการพิมพ์นี้แหละครับ โดยการใช้เสียงในการพิมพ์ข้อความนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับ ว่าผมใช้วิธีการในการให้ Google Translate นะครับ พิมพ์ตามที่ผมพูดได้อย่างไรนะครับ ย้อนกลับมาที่หน้าหลักนะครับ ซึ่งถ้าหากเรามาที่หน้า Google Translate นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัว Google เนี่ยครับ ก็จะมีสัญลักษณ์รูปไมโครโฟนเช่นกันนะครับ ซึ่งเมื่อนำเมาส์ไปชี้แล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่าแปลด้วยเสียงนะครับ เพราะนั้นเวลาที่ผมจะใช้เสียงนะครับ พิมพ์ข้อความลงไปนะครับ โดยให้เจ้าตัว Google เนี่ยทำการพิมพ์ข้อความลงไป ผมก็จะต้องกดที่รูปไมค์ตัวนี้แล้วพูดประโยคที่ผมต้องการให้เขาแปลนะครับ เมื่อพูดเสร็จนะครับ เจ้าตัว Google เนี่ยก็จะทำการแปลภาษาตรงทางด้านขวามือนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาที่เราต้องการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ และเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าวิธีการแรกกับวิธีการที่ 2 ที่ผมใช้ Google Translate ในการพิมพ์ข้อความด้วยเสียงเนี่ยวิธีการไหนเหมาะสมกับเพื่อนๆมากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆ ในการ ให้คอมพิวเตอร์ ทำการพิมพ์ข้อความ ตามคำพูดของผม โดยที่ผม ไม่ต้องพิมพ์ข้อความ โดยใช้คีย์บอร์ด ผมขอกด stop ก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า ข้อความที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้มีความต่อเนื่องยาวนะครับและมีการเว้นจังหวะคำพูดด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าวิธีการนี้เนี่ยแหละกลับเป็นจุดที่ดีนะครับคือจุดที่แตกต่างสำหรับวิธีการแรกก็คือ วิธีการแรกเหมาะกับการค้นหาเวลาเราพูดจบประโยคเจ้าตัว Google Search หาให้เราโดยทันทีนะครับส่วนเจ้าตัวแปลภาษานะครับ แม้ว่าเราจะพูดจบประโยค นะครับเรายังไม่ได้กด stop นะครับเจ้าตัว Google Translate ก็ยังรอคำพูดอื่นๆที่เรากำลังจะพูดในคำต่อไปนะครับเขาจะยังไม่กดหยุดให้เราโดยทันทีซึ่งอันนี้นะครับถือว่าเป็นจุดแข็งนะครับของเจ้าตัว Google Translate นะครับซึ่งผมมองว่าเวลาที่เรามีการพูดเพื่อให้เจ้าตัว Google เนี่ยทำการแปลภาษาให้เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็คิดไม่ออกนะครับณช่วงเวลาที่เราคิดเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการพูดต่อเนื่อง แบบที่เจ้าตัว Google Search ทำเนี่ยเขาก็จะ จบประโยคไปเลยนะครับโดยการ search หาข้อมูลให้เราเลย แต่เจ้าตัว Google Translate เนี่ยครับเขาก็จะรอนะครับว่าเมื่อไหร่เราจะพูดต่อข้อความใหม่เข้ามาอีกนะครับเขาก็จะทำการพิมพ์ต่อให้เราได้เลยนะครับซึ่งอันนี้นะครับเวลาที่เรากำลังนึกนะครับนึกข้อความอยู่หรือนึกคำพูดไม่ออกเนี่ยครับเราก็สามารถเงียบ หยุดแล้วก็นึกคิดก่อนนะครับ เมื่อเรานึกออกเราก็พูดต่อได้เลยนะครับพอพูดจบประโยคนะครับเราคิดว่าอันนี้แหละคือข้อความที่สมบูรณ์แบบแล้วที่เราคิดว่าเราพอแล้วเราก็กดตรงคำว่า stop นะครับ ก็จะทำให้ เจ้าตัวข้อความที่เราทำการพูดไปนะครับแสดงอยู่บนทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพิมพ์เองเห็นไหมครับส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นข้อความที่เจ้าตัว Google นะครับทำการแปลความหมายจากทางด้านซ้ายมาเป็นภาษาอังกฤษทางด้านขวาให้เรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เรา ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ Google ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ ผมว่าวิธีการนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปประยุกต์การใช้งานต่างๆได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการงานที่เร่งด่วนนะครับก็สามารถใช้วิธีการของผมเนี่ยไปประยุกต์การใช้งานเพื่อให้การทำงานเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวิธีการนี้เนี่ยเอื้ออำนวยในกรณีที่ ทำให้เราสะดวกก็จริง แต่ในเรื่องของการฝึกฝนนะครับ ในเรื่องของการพิมพ์ดีดหรือในเรื่องของการใช้งานต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ควรฝึกเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราใช้วิธีการนี้ซะจนเคย และจนทำให้เราเนี่ยขาดความชำนาญในการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด ระบบสัมผัสด้วยนิ้วนะครับในการพิมพ์ดีดต่างๆเนี่ยผมว่าถ้าเราฝึกไว้เราทำเอาไว้เนี่ยเรามีความคล่องไว้เนี่ย ผมว่ามันก็เป็นการดีกับตัวเราเองนะครับถือว่าเป็นการฝึกฝน ส่วนวิธีการต่างๆเนี้ยที่ผมนำมาประยุกต์ใช้งานก็เป็นแค่เทคนิคหนึ่งนะครับ ที่หลายคนอาจจะเอานำไปปรับปรุงงานของตัวเองนะครับ ให้สามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ